อาจารย์คะถามก่อนเลยกันละกันเพราะว่าณขณะนี้เอาล่าสุดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลและการที่เขาบอกว่า
ครับ
ประกาศขีดเส้นตาย 24 ชั่วโมงให้มีการอพยพชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซาณขณะนี้มันก็ครบกำหนดระยะเวลาแล้วด้วยอะค่ะ
ใช่
อาจารย์มองว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้ล่าสุดเนี่ยมันจะมีความตึงเครียดมากน้อยแค่ไหนอะคะมันจะยกระดับ มากไหมคะ
ครับครับขณะนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการ ต่อสู้กันใน ระยะที่3นะครับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในครั้งนี้นะครับซึ่งจริงๆเกิดขึ้นมาเป็นระยะ
ค่ะ
3-4 ปีครั้ง 3-4 ปีครั้งติดต่อกันประมาณ 10-20 ปี ที่มีการปะทะมีการใช้ขีปนาวุธมีการข้ามพรมแดนเข้าไป นะครับในเขตฉนวนกาซานะครับอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นพรมแดนที่เป็นทางการ
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้ระลอกแรกอย่างที่เห็นนะครับการข้ามเข้ามาของกองกำลังฮามาสนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีการปะทะสังหาร ชาวอิสราเอลรวมทั้งทหารอิสราเอลแล้วก็กลับไป จับตัวประกันกลับไปนี่ก็เป็นระลอกแรกนะครับระลอกที่ 2อิสราเอลก็โจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็รุนแรง
ครับ
ค่อนข้างมากนะครับพลเรือนก็เสียชีวิตไป จำนวนมากนะครับน่าจะประมาณใกล้ๆ1,000 คน นะครับแต่ตัวเลขจริงๆก็ยังยืนยันกันยากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มีการอพยพเริ่มมีการอพยพลงมาจากทางตอนเหนือเพื่อที่จะหลบภัย ในประเทศข้างเคียงหรือว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับอันนี้ก็จะเป็นระลอกที่2ก็คือเพื่อที่จะกดดัน
ครับ
ให้กลุ่มกองกำลังฮามาสเนี่ยเข้าไปอยู่ในที่ที่อาจจะมีการสู้รบกันในระลอกที่3ก็คือการเดินเท้าการส่งทหารราบเข้าไปนะครับทำลาย
อืม
ที่ตั้งแล้วก็ปะทะกันแบบ สงครามตามแบบนะครับในส่วนที่3ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่า เกิดขึ้นได้ทุกเวลาแล้วนะครับขณะนี้
ครับ
การปิดล้อมการตัดน้ำตัดไฟตัด พลังงานตัดอาหารเนี่ยก็ทำกันต่อเนื่องมาหลายวันแล้วก็เห็นสภาพว่า
อืม
ทางฝ่ายผู้ที่ถูกปิดล้อมก็อ่อนล้าเต็มทีนะครับแล้วก็เริ่มที่จะ
ค่ะ
มี วิกฤตทางด้านมนุษยธรรมนะครับมี เรื่องที่อาจจะทำให้ยอมแพ้ในบางส่วนนะครับแล้วก็อยากจะเจรจาในบางส่วนแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับ
อืมครับ ฮะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดที่จะพร้อมจริงๆอยู่ตรงไหนเพียงแต่เห็น กองกำลัง ทหารบกของอิสราเอลเนี่ยประชิดพรมแดนด้วย
ใช่
อาวุธขนาดหนักนะครับรถถังขนาดใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็กองกำลังหลายกองพลนะครับประชิดนะครับหลังจากที่ระดมมาหลายแสนคนนะครับก็ประชิดพรมแดนแล้วก็ปิดล้อม ค่อนข้างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทางบกทางทะเลแล้วก็ทาง นายกรัฐมนตรีอิสราเอลก็บอกว่าจะโจมตีพร้อมกันทั้ง3ทางนะครับ
อืม ใช่
อืม
ทางบกทางทะเลทางอากาศนะครับขณะนี้ก็เลยเกิดความตื่นตระหนกมีความพยายามที่จะ หนี นะครับ
อืม
จะออกจากพื้นที่เป้าหมายลงไปทาง ตอนใต้ด้วยเส้นทาง 2-3 เส้นทางหลักนะครับซึ่งก็เกิดการโจมตีแล้วก็เสียหายพลเรือนเสียชีวิตระหว่างทางก็จำนวนพอสมควรนะครับ
ใช่
ค่ะค่ะ
ทั้งหมดเหล่านี้ก็ถูกนานาชาติกดดันกลับไปที่อิสราเอลนะครับว่าให้ยืดเวลา
อืม
นะครับการขีดเส้นตายในการอพยพให้ทำตามกติกาสากลในการรบนะครับแล้วก็ให้
อืม
โต้ตอบอย่างสมเหตุสมผลตามสัดส่วนนะครับซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ก็จะกลับไปอยู่ที่อิสราเอลที่จะ ต้องปฏิบัติการให้ อยู่ในกรอบจริงๆเพราะขณะนี้ทุกสายตาก็จับต้องที่อิสราเอลนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลายประเทศก็เริ่มเคลื่อนไหวในทางการทหาร ก็ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินกองที่2เข้ามาแล้วนะครับเข้าใจว่ากองเรือที่2เนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะมีกองกำลังพร้อมรบมากขึ้น กว่ากองแรกนะครับเอาไว้ดีไอเซนฮาวนะครับซึ่ง
ใช่
ส่วนใหญ่กองเรือบรรทุกเครื่องบินเหล่านี้ก็มีศักยภาพมากกว่าหลายสิบประเทศรวมกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ก็ค่อนข้างถือว่า
ค่ะ
อยู่ในช่วงวิกฤตนะครับทั้งทางด้านการอพยพทั้งด้านการโจมตีทางอากาศแล้วก็อาจจะวิกฤตมากขึ้นกว่านั้นถ้าการ เข้าไปปะทะกัน ปิดล้อม ตรวจค้นทำลายเป้าหมายเกิด ปัญหาขึ้นมามากเกิดความสูญเสียขึ้นมาเยอะนะครับก็จะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมามากขึ้นกว่านี้แต่ทั้งหมดเหล่านี้ หลายฝ่ายก็เชื่อว่าคงไม่ยืดเยื้อยาวนานแบบยูเครนรัสเซีย
โอ
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นการรบแบบปกติไม่ใช่ทั้งสองฝ่ายเป็นรัฐอธิปไตยสามารถเกณฑ์กำลังคนมาได้เป็นแสนคน
้ ครับ
ค่ะ
ต่อเนื่องนะครับซึ่งทางฝ่ายฮามาสเนี่ย หลายฝ่ายก็มองว่าน่าจะ เป็นจุดจบด้วยซ้ำไปในทาง
อืม
อืม
การเมืองระหว่างประเทศในทางการทหารในรูปแบบนี้นะครับ
ฮะ
แต่ก็อาจจะแปลงตัวแปลงกำลังเป็นกอง
ค่ะค่ะ
กำลังอื่นไปเป็นการกลุ่มต่อต้าน นะครับอิสราเอลในรูปแบบอื่นของชาวปาเลสไตน์อย่างที่เคยมีมาแล้วนะครับ
อืม
PLO ยัสเซอร์อาราฟัตนะครับ
อืม
ฟาทานะครับซึ่งได้แปลงตัวเองเข้าไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็ขัดแย้งกับกลุ่มฮามาสนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งทั้งสองฝ่ายนี้ก็ผันตัวเองออกมานะครับแล้วก็แตกต่างกันในเขตปาเลสไตน์ครับก็สถานการณ์ก็เป็นน่าเป็นห่วงคนไทยซึ่งตัวเลข
ค่ะ
ฮะ
ผู้สูญเสียก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะใช่
ตัวเลขผู้ จับไปเป็นตัวประกันก็ดูเหมือนกับว่าปรับใหม่เพิ่มขึ้นมา17 คนนะครับ
ใช่ใช่ค่ะเพิ่ม1คนเป็น17คนด้วยกันแต่ว่าอาจารย์คะสิ่งที่หลายคนมีความเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเพราะว่าอิสราเอลใช้ลักษณะของระเบิดฟอสฟอรัสขาวค่ะตัวนี้มีความน่าเป็นห่วงน่ากังวลยังไงบ้างอะคะสำหรับระเบิดฟอสฟอรัสขาวเนี่ยค่ะ
ครับก็มี2ประเด็นนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกอิสราเอลออกมาปฏิเสธนะครับ
อืม
ครับ
ก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่ประเด็นที่2ซึ่ง
อ่า
แต่ว่าแน่นอนนะครับเขาก็ต้องปฏิเสธนะครับ
อืม
ตามระเบียบ
ค่ะ
ของการ ต่อสู้นะครับการถูกกล่าวหาก็คงจะมีการโต้กันไป แย้งกันมานะครับ สงครามโวหารสงครามข่าวสารก็คงจะควบคู่กันไปเท็จจริงขนาดไหนพวกเราอยู่ห่างไกลบางทีก็จะยากที่จะสรุปว่า เท็จจริงขนาดไหนแต่ประเด็นสองที่สำคัญกว่านั้นคือว่า ระเบิด ม่านควันขาวตรงนี้ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการคว่ำบาตรของนานาชาตินะครับ
อืม ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็หลายประเทศก็ใช้นะครับเพียงแต่ว่า
ฮะ
กรณีนี้มัน โดนปาเลสไตน์ที่เป็นพลเรือนนะครับที่เป็นเด็กที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะใช้ระเบิดอะไรนะครับ
ครับ
โดนคว่ำบาตรจากนานาชาติหรือไม่อย่างเช่นระเบิดพวงที่โดนคว่ำบาตรจากนานาชาติร้อยกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาก็ใช้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ทำให้คน
ค่ะค่ะ
รู้สึกต่อต้านอิสราเอลขึ้นมาโดยปริยายนะครับแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เราเห็นมีการชุมนุมต่อต้านอิสราเอลในหลายประเทศนะครับในหลายพื้นที่ครับ
หลายประเทศใช่ ครับอาจารย์ครับคือตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงเลยแต่ว่าทั้งสองฝั่งทั้งอิสราเอลเองทั้งฮามาสเอง
ค่ะค่ะ
ต่างไม่มีใครยอมใครในการให้สัมภาษณ์ออกมาเนี่ยฮะอาจารย์อิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูก็บอกว่าคุณพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปหรือยังปฏิบัติการขั้นต่อไปกำลังจะเกิดขึ้นอันนี้พูดเลยหลังจากที่เส้นตาย ที่ขีดไว้เนี่ยมันกำลังจะหมดลงขณะที่ฮามาสเองเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันอาจารย์
ครับครับ
อาจารย์มองยังไง
มันจะจบด้วยประเด็นแรกคือที่โต๊ะเจรจาแน่นอนนะครับแต่ว่าจะสูญเสียขนาดไหน
ครับ อาจารย์จะไปถึงโต๊ะเจรจาเนี่ยมันกว่าจะไปถึงโต๊ะเจรจาได้อาจารย์ว่ามันต้องใช้เวลาอีกนานไหนฮะ
เพราะคราวที่แล้วก็จบที่โต๊ะเจรจาเหมือนกัน ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ก็กดดันกันเยอะแม้แต่จีนแม้แต่รัสเซียซึ่งจะเดินทางไปพบกับผู้นำฮามาสแล้วก็ผู้นำตะวันออกกลางภายในสัปดาห์หน้านี้ครับก็อยากจะให้ทุกคนกลับมาเจรจาแต่ขณะนี้แม้แต่ฮามาสบางส่วนก็อยากจะเจรจานะ
ครับ
อืม
ครับแต่ว่าขณะนี้อิสราเอลคง ไม่สามารถเจรจาได้ไม่งั้นอาจจะจบก่อนเลยก็คือ การจบบทบาทของ นายกรัฐมนตรีนาธันยาฮูนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆก็ปกครองมาเกือบ20 ปีนะครับแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานด้วยวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการเมืองแต่ว่าถ้ามีวิกฤตทางการทหารเนี่ยส่วนใหญ่นาธันยาฮูซึ่งเป็นอดีตนักรบนะครับครอบครัว
ค่ะ
รวมทั้งพี่ชายก็เคยเสียชีวิตจากการบุกจับตัวประกันที่สนามบินที่อูกันดาแล้วก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษแล้วก็ทำได้ดีในยามสงครามเนี่ยก็คงไม่มีทางเลือกก็คงจะเดินหน้าถ้าดูคลิป ดูวิดีโอที่เขาเข้าไปตรวจเยี่ยมทหารก็ดูสายตาดูท่าทางก็คงจะเดินหน้าจริงๆครับ
ฮะ โอ้ใช่ใช่ โอ้โหมุ่งมั่นมากอาจารย์
ครับแล้วก็คงถอยไม่ได้เพราะฝ่ายค้านรออยู่นะครับถึงแม้ว่าจะตั้งคณะรัฐมนตรีสงครามแต่ก็ไม่ได้มีผู้นำฝ่ายค้านระดับแกนนำที่สำคัญที่สุดนะครับหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเข้ามาร่วมด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยว จบจากตรงนี้เขาจะถอดถอนนายกรัฐมนตรีแน่นอนเขาจะตั้งคำถามว่าทำไมปล่อยให้สถานการณ์มันบานปลายถึงขนาดนี้นะครับเป็นครั้ง
อืม ค่ะค่ะ
อืม
แรกที่ชาวอิสราเอลเสียชีวิตวันเดียวมากที่สุดหลังสงครามโลกครั้งที่สองในกรณีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนะครับ
อืม
ครับอ่ะ
ของเยอรมันในหลายพื้นที่นะครับอันนี้เป็นคำพูดของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
ค่ะ
ประธานาธิบดีไบเดนนะครับเพราะฉะนั้น ดูแล้วที่เมื่อกี้คุยกันว่าจะจบตรงไหนหนึ่งจบที่โต๊ะเจรจาสงสัย
ค่ะ
ชีวิตทางการเมืองของทั้งฮามาสของทั้ง
อืม
เนทันยาฮู
อิสราเอลนะครับก็คงจะไม่ยาวแล้วนะครับไม่ว่าใครจะชนะหรือใครแพ้ความสูญเสียขนาดนี้นะครับบ้านเมืองพินาศขนาดนี้แล้วก็ผิดพลาดขนาดนี้ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายฮามาสเองก็ผิดพลาดนะครับเพราะว่าก็คงนึกไม่ถึงว่านานาชาติจะประณาม
ค่ะ
แล้วร่วมกันนะครับแม้แต่ผู้สนับสนุนจากทางฝั่งยุโรปตะวันตกนะครับกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียกลุ่มสหภาพยุโรปก็ต่างตัดความสัมพันธ์ตัด ความช่วยเหลือนะครับแล้วที่เคยคิดว่าจะออกมาปกป้องมากๆอย่างเช่นอิหร่านจีน
อืม
รัสเซียก็น้ำเสียงก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับเพราะว่าดูการกระทำทารุณกรรมในจังหวะแรกที่บุกเข้ามาก็
อืม
โดดเดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ก็ สรุปก็คือว่าก็น่าเป็นห่วงนะครับว่าการเดินหน้าที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการเข้าไปในพื้นที่เนี่ยถ้ามีตัวประกันอยู่ในบริเวณสู้รบก็คงจะต้องระมัดระวังมากนะครับแล้วก็การเจรจาช่วยเหลือตัวประกันตอนนี้ก็เร่งกันเต็มที่เลยครับ
ครับ
หลายประเทศใช้วิธีการพิเศษกดดันนะครับแล้วก็ขนคนออกมาเยอะเลยครับแต่ว่าเครื่องบินส่วนใหญ่ก็ไม่บินแล้วนะครับแต่ยกเว้นเครื่องบิน
ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ
อืม
ทหารหรือเครื่องบินที่มีความสัมพันธ์เป็นพิเศษ
อืม
ฮะ
นะครับซึ่งจะเปิดช่องทางพิเศษลงไปแต่ว่าสายการบินต่างๆก็ไม่กล้าบินเข้าไปแล้วครับ
ค่ะค่ะอาจารย์พอจะแนะนำได้ไหมคะอย่างกรณีตัวประกันที่เป็นคนไทยที่บอกว่าวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น17คนด้วยกันจะใช้ช่องทางหรือวิธีการไหนที่จะสามารถที่จะช่วยตัวประกันคนไทยได้อย่างสื่อต่างชาติเนี่ยเขามีการรายงานแต่ว่ายังไม่ระบุที่ชัดเจนบอกว่ามีตัวประกันเนี่ยถูกสังหารไปแล้วถึง13คนด้วยกันนะคะทีนี้ไทยเองเนี่ย
ครับ
ครับครับคลิป
ควรที่จะมีช่องทางไหนบ้างคะ
ครับครับคลิปสังหารตัวประกันก็ออกมาบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยัง
อืม ค่ะ
ครับ
ยืนยันไม่ได้ชัด
อืม
แล้วก็ถ้าดูละเอียดก็ยังไม่เห็นว่าจะมี คนไทยหรือว่าชาวเอเชียเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในจังหวะหนึ่งถ้าเป็นของจริงก็ยังเบาใจได้นะครับ
ค่ะค่ะ อืม
ว่าอาจจะยังไม่ อันตรายเท่าไหร่แต่ว่ามันมีจุดที่ปะทะกันแล้วก็ยังไม่มี คลิปออกมานะครับรวมทั้งจุดที่ผู้นำทหารของฮามาสที่เป็นคนนำการโจมตีที่เสียชีวิตไปก็ยังไม่เห็นคลิปยืนยันที่ชัดเจนนะครับแต่ทั้งนี้ก็คงต้องรอดูแต่ว่า
อืม
เราเองจริงๆก็ ถ้าเอาตามที่ท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงบอกว่าทำทุกช่องทางจริงๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าทำทุกช่องทางจริงๆ แล้วก็เร่งมือนะครับเร่งด่วนมากกว่านี้นะครับทำงานกัน24ชั่วโมงโอกาสของ ตัวประกันที่จะรอดก็ยังมีนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเราไม่ใช่เป็นตัวประกันแบบอิสราเอลนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
อืม
การที่
ฮะ
ลำดับความสำคัญเนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับแต่ประเด็นนั่นคือประเด็นแรกนะครับก็คือว่าเราก็ยังมีโอกาสยังมีเวลานะครับแล้วก็จริงๆก็ยังมีคุณค่ามากกว่าเพราะว่า หลายประเทศ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องทำให้เราสามารถคุยกับ หลายกลุ่มได้ก็ทำเป็นวัตถุประสงค์ของฮามาสอยู่แล้วนะครับที่จะดึงเอาหลายประเทศเข้าไปกดดันอิสราเอลนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ตัวประกันอิสราเอลก็อย่างที่ทราบนะครับก็อาจจะ ค่อนข้างยากลำบากนะครับแต่ถึงยากลำบากยังไง
อืม
อดีตนายทหารอิสราเอลที่เคยเจรจากับฮามาสสำเร็จก็บอกว่าเขากำลังเจรจาอยู่นะครับ
ครับ
แล้วเขาก็กำลังเดินหน้าแล้วเขาเคยทำสำเร็จมาแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ฮะ
แต่ประเด็นที่สองคือเรามี ช่องทางพิเศษอีกหลายช่องทางนอกเหนือจากช่องทางการทูตที่ทำไปแล้วนะครับ
ครับเช่นอะไรฮะอาจารย์
ค่ะค่ะ
ซึ่งช่องทางการทูตนี่ก็จะต้องไปเข้าคิวรอหลายเรื่องอย่างที่เราเห็นนะครับเข้าคิวรอแม้แต่กระทั่งเครื่องบินนะครับแต่ช่องทางพิเศษเหล่านี้
อืม เครื่องบินอืม
อืม
ทีมพิเศษเหล่านี้ที่เราเคยมีความคุ้นเคยกับทุกกลุ่ม โดยเฉพาะสายตรงกับหลายกลุ่มได้นะ
อืม ฮะ
อ
ครับ
ฮะ
ืม
อันนี้ผมว่าถ้าทำได้เราก็อาจจะมีโอกาสสูงขึ้นครับ
อืม
อาจารย์ครับแล้วบทบาทของประเทศใหญ่ๆในโลกนี้ยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอย่างจีนเองเนี่ยนะครับที่ตอนนี้แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเขาบอกว่าโทรศัพท์พูดคุยกับหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนบอกว่าควรมีบทบาทร่วมกันในการหยุดยั้งความขัดแย้งไม่ให้ขยายวงออกไปนะครับขณะที่หวังอี้ก็เรียกร้องสหรัฐเองเนี่ยนะครับแสดงบทบาทอย่างสร้างสรรค์และก็รับผิดชอบโดยหลักให้เกิดการแก้ปัญหาวิธีทางการเมืองโดยเร็วที่สุดโดยจีนเนี่ยที่สัมพันธ์ใกล้ชิดกับอิหร่านเนี่ยนะครับให้แสดงจุดยืนในการที่จะทำอย่างไรให้เหตุการณ์มันสงบขึ้นอาจารย์มองบทบาทของ บิ๊กบิ๊กอย่างสองประเทศนี้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับ น่าจะดีขึ้นนะครับอย่างน้อยๆเดี๋ยวคงต้องรอดูการประชุมสหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงคงจะไม่ได้ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง
ครับ ฮะ
ระหว่างสหรัฐกับจีนกับรัสเซียในเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศใหม่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาการขัดแย้งก็ค่อนข้างเข้มข้นระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนะครับในเรื่องของยูเครนแต่ว่าจีนเองคราวนี้ก็แสดงบทบาทที่พยายาม ไกล่เกลี่ยแล้วก็ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับแต่ก็แสดงความเป็นห่วงชาวปาเลสไตน์ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดสมดุลใหม่ขึ้นมาในระดับหนึ่งในสหประชาชาติก็ได้นะครับ
อืม ฮะ
หลังจากที่แตกแยกกันมานานถ้าไม่มุ่งเน้นประจานประนามลงโทษอิสราเอลฝั่งหนึ่งแล้วก็มุ่งเน้นที่จะช่วยอิสราเอลฝั่งหนึ่งนะครับคือขณะนี้ทั้งสองฝ่าย ก็ยอมรับนะครับว่าผิดพลาดนะครับฮามาสเองก็ผิดพลาด
ค่ะ
ใช้การกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุและอิสราเอลเองก็อาจจะต้องรับผิดชอบในกรณีที่กดดันฮามาสมานานหลายปีนะครับแล้วก็
อืม
อืม
ปิดพื้นที่ปิดล้อมฉนวนกาซาไว้ในลักษณะที่อาจทำให้เขาเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ต้องดูจากจังหวะ ในการโจมตีอิสราเอลในการโจมตีของอิสราเอลนะครับ ที่ฉนวนกาซาและอาจจะต้องดูที่ซีเรียนะครับแล้วก็ที่อิหร่านนะครับซึ่งเป็นอีกสองเป้าหมาย นะครับรวมทั้งเลบานอนด้วยนะครับที่อิสราเอลมองไว้ว่า
อืมฮะ
3-4 กลุ่มนี้นะครับเป็นจริงๆแล้วคือ ต้นตอของ ศักยภาพใหม่ที่ฮามาสได้นะครับ ในกลุ่มที่เลบานอนของกลุ่มฮิสบอลลาห์ก็จำนวนมากกว่าฮามาสแล้วก็เข้มแข็งกว่านะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็โดนอิสราเอล ปิดล้อมกดดันแล้วก็โจมตีกลับเป็นระยะนะครับ
ฮะ
ค่ะ
รวมทั้งที่ซีเรียซึ่งเป็นพันธมิตรกับทางกลุ่มฮิสบอลลาห์นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกเงื่อนไขที่ทางอิสราเอลมองว่าต้องพยายามเดินหน้า หาทางที่จะลดทอนเงื่อนไขเลยตอนนี้รวมทั้งอิหร่านซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับ
อืม ครับ
ของทั้งสองฝ่ายทางฝ่ายอิหร่านก็ชัดเจนนะครับว่าจะไม่ยอมอยู่ข้างกับอิสราเอลอย่างสันตินะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาประกาศไปแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนอิสราเอลเองก็มองว่าถ้าอิหร่านติดอาวุธนิวเคลียร์ได้เมื่อไหร่อิสราเอลก็คงจะ อยู่ยากนะครับในบริบทตรงนี้แล้วก็มองว่าขีดความสามารถในเรื่องของยุทโธปกรณ์สมัยใหม่อาวุธไซเบอร์
อืม
นะครับแล้วก็ขีปนาวุธเนี่ยก็อาจจะมาจากแหล่งแถวนี้ซึ่งพวกเราเองก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กล่าวหากันไปกันมาแล้วก็เราอยู่ไกลแล้วก็เราก็เป็นมิตรกับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็
อืม ค่ะค่ะ
จริงๆเราก็ไม่ได้ เป็นคู่กรณียกเว้น คราวนี้เราถูกดึงเข้าไปโดย
อืม
ปริยายนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
คนไทยกลายเป็นกลุ่มคนที่อยู่ ในแกนของความขัดแย้งและกลายเป็นตัวประกันนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องมาตั้งหลักกันใหม่ในอนาคตครับ
อืม ค่ะค่ะอาจารย์คะอาจารย์วิเคราะห์ท่าทีของรัฐบาลไทยยังไงบ้างคะหลังจากที่มีการปรับท่าทีก็คือในส่วนของการวางตัวเป็นกลางอะค่ะ
ครับจริงๆท่าทีเดิมหรือท่าทีพื้นฐานของไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทุกฝ่ายทราบอยู่แล้วนะครับว่าเราจะรักษาผลประโยชน์ของเราด้วยการไม่เลือก ฝ่ายแล้วก็ไม่สร้างศัตรูมานานแล้วนะครับทุกรัฐบาล
ค่ะค่ะ
พื้นฐานกระทรวงต่างประเทศนี่เป็นอย่างนี้โดยตลอดแต่ก็อาศัยจังหวะที่เหมาะสมอย่างเช่นในกรณีที่ลงมติสนับสนุนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ก็ดีนะครับ
ครับ
หรือกรณีที่เหมาะสมงดการออกเสียงเพื่อประณามรัสเซียก็ดีนะครับแต่ก็ลงมติ นะครับสอดคล้องกับสหประชาชาติในการกดดันรัสเซียให้ถอนกำลังออกจากยูเครนเพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันไปผสมกันมาไทยก็อยู่ในสภาวะ กลางๆนะครับยกเว้นว่าในบางกรณีต้องทำตาม มติอาเซียนนะครับแล้วก็ทำตามกติกาสากลก็อาจทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับบางประเทศอย่างเช่นในช่วงหนึ่งก็กับจีนนะครับ ก็มีบ้างแต่ว่าก็น้อยในช่วงที่จีนเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็กดดันรัฐบาลไทยหลายรูปแบบนะครับแต่ตอนหลังก็ปรับความสัมพันธ์ได้ง่ายเพราะพื้นฐานเดิมก็เป็นที่ทราบกัน
อืม
แต่ประเด็นที่สองคือในช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนรัฐบาล
ค่ะ อืม
ก็มีการจับตาดูว่าท่าทีใหม่ของรัฐบาลใหม่จะเป็นอย่างไร
ค่ะค่ะ
หลายครั้งก็เกิดเหตุผลเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
อืม
ครับ
การเปลี่ยนสนามรบให้เป็นตลาดการค้า
อ่า
อา
กับ การเข้าไปสนับสนุนรัฐบาลหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นในเมียนมาแล้วก็ทำให้
อืม
ถูกมองแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสถานการณ์เฉพาะเหมือนครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ก็ถูกตีความว่าเราเข้าข้าง
อืม
นะครับ กลุ่มประเทศอิสราเอลและพันธมิตรนะครับเพราะว่าเกิดความรุนแรงแต่ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นกระทรวงต่างประเทศก็ปรับท่าที
อืม อ่า
ครับ
น้ำหนักนะครับก็กลับมาเหมือนเดิมแต่ก็ใช่ครับมันก็อาจจะไม่ควรจะเกิดขึ้นในยามวิกฤตทำให้เราทำงานยากแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ประเด็นที่สำคัญกว่านั้นคือการตั้งหลักกับทีมพิเศษแล้วก็
อืม
เชื่อมโยงกับกลุ่มงานของรัฐบาลเดิมๆหลายรัฐบาลเพื่อเจาะเข้าไปแล้วช่วยตัวประกันในอันนี้อาจจะต้องเร่งนะครับแล้วก็การตรวจความพร้อมต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
ทหารพร้อมอยู่แล้วนะครับการบินไปรอแล้วก็ใช้ การกดดันอิสราเอลกดดันพันธมิตรเข้าไปช่วยเหลือคนไทยเลยนะครับถ้าไม่เสี่ยงเกินไปเนี่ยอาจจะต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ
อืม ฮะ ครับ
ค่ะค่ะอาจารย์เห็นอาจารย์ให้สัมภาษณ์กับ Post Today
อืม
น่าสนใจอาจารย์บอกว่าเคยไปประเทศอิสราเอลแล้วก็ไปพบว่ามีผู้หญิงไทยแต่งงานกับผู้นำระดับสูงมากทีเดียวทั้งในส่วนของผู้นำปาเลสไตน์อะไรประมาณนี้ค่ะเคยไปเจอที่กรุงเยรูซาเล็มนะคะคืออาจารย์แนะนำบอกว่าก็สามารถที่จะใช้ช่องทางเหล่านี้ได้หมดเลยในการที่จะไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของตัวประกันคนไทยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จริงๆผู้นำ
ค่ะ
ปาเลสไตน์
อืม
คนนั้นก็เคยเจรจา
อ๋อ
นะครับ กับหลายๆกลุ่มนะครับ
อืมค่ะ
เปิดพื้นที่ในการเจรจามาแล้วนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์ นะครับเพราะฉะนั้นก็นั่นก็เป็นอีกแค่หนึ่งช่องทางในหลาย
ฮะ
ค่ะค่ะ
ช่องทาง
ครับ
ที่คนไทยมีนะครับเราได้แลกเปลี่ยนตัวประกันแลกเปลี่ยนนักโทษ
อืม
ของกลุ่มกองกำลังหลายกลุ่มนะครับ ไล่มาตั้งแต่กลุ่มเจมาอิสลามิยาในฮัมบาลีนะครับแล้วก็มาถึงกลุ่มกระบวนการฮิสบอลลาห์หลายคนนะครับกลับไปที่อิหร่านนะครับแล้วก็เราได้จับกลุ่มดำเนินคดีอีกหลายสิบกลุ่มนะครับ
ฮะ อืม อืม
รวมทั้งพยัคฆ์ทมิฬอีแลมนะครับแล้วก็กลุ่มฮามาสแล้วก็กลุ่มอื่นๆที่สุดโต่งแล้วก็เข้ามาปฏิบัติการบางอย่างในพื้นที่ของเราแล้วโดยเราจับกลุ่มดำเนินคดีเราทำให้เรามีประสบการณ์ทำให้เรามีสายโยงใยซึ่งคนเหล่านี้จริงๆเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเขา
ครับ
อ๋อ
เชื่อมโยงถึงกัน
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ฮะ
แล้วก็จากการทำงานของพวกเราเนี่ยก็ทำให้หลายๆกลุ่มเนี่ยพูดง่ายๆว่า ก็เข้าใจคนไทยนะครับ
อืม
ในหลายกรณีก็ยังนับถือ แล้ว ก็ยอมรับบทบาทของหน่วยงานความมั่นคงของเราคนเหล่านี้สามารถที่จะช่วยเราได้นะครับแล้วก็จะเชื่อมโยงกันไปโดยตรงนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อนแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเราต้องการให้คนไทยปลอดภัยนะครับ
ครับ ก็คือ ฮะ อืม ครับก็คือทุกช่องทางทั้งทางการและไม่เป็นทางการเอาง่ายๆอย่างเงี้ยถูกไหมครับอาจารย์ฮะคือ
ค่ะค่ะ อืม
ใช่ครับ
ช่วยทางไหนได้เนี่ยก็ช่วยทางนั้นอาจารย์ครับท้ายสุดแล้วฮะ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จบลงอาจารย์มองว่าภาพของตะวันออกกลางมันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมฮะหลังจากที่สงครามครั้งนี้สงบลงเสร็จสิ้นไป
ครับก็น่าจะเปลี่ยนไปในสองแบบนะครับ
ครับ
แบบแรกก็คือว่าสหรัฐอเมริกาจะกลับมาสร้างความเข้มแข็งใหม่หลัง
อืม
ที่อ่อนแอลงมานานนะครับร่วมกับพันธมิตรรวมทั้งอิสราเอลก็ต้องถือว่าอ่อนแอลงขัดแย้งทางการเมืองภายในมายาวนานต่อเนื่องนะครับ
อืม ฮะ ครับ
5 ปีเลือกตั้ง4 ครั้งแล้วก็ตั้งรัฐบาลแทบไม่ได้ นะครับทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็คงจะเห็นความเข้มแข็งของสหรัฐและพันธมิตรกลับมานะครับควบคู่ไปกับความเข้มแข็งในเอเชียแล้วก็ใน
อืม
ยุโรปนะครับก็จะเป็นศักราชใหม่ของความเข้มแข็งแต่อีกภาพหนึ่งก็อาจจะไม่สามารถต้านการเติบใหญ่ของจีนนะครับของพันธมิตรของจีนในระดับภูมิภาคอย่างเช่นอิหร่านอย่างเช่นเกาหลีเหนือนะครับ
อืม
อย่างเช่นประเทศอินเดียนะครับซึ่งสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับแล้วก็จะเกิดการประลองกำลังกันจะเกิดการทดสอบสัญญาณกันเกิดการใช้กำลังกันก็สถานการณ์ที่สองเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วหลายคนก็กำลังเป็นกังวลอยู่ครับ
อืม
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องจัดกลุ่มงานด้านความมั่นคงให้ชัดเจนมีผู้รับผิดชอบสั่งการให้ชัดเจนนะครับไม่ให้งานเหล่านี้กระจายไปแล้วถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมา ก็สามารถมีคนรับผิดชอบสั่งการมีคนรับผิดชอบดำเนินการได้เพราะว่าทางฝ่ายปฏิบัติของไทยเนี่ยจริงๆค่อนข้างพร้อมนะครับ
ครับ
มีความสามารถสูงเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนผ่านบางครั้งก็ทำให้ ผู้ที่ต้องมารับผิดชอบจริงๆเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็งานความมั่นคงก็กระจัดกระจายกันออกไปคงต้องตั้งหลักกันใหม่ด้วยครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับเราคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะครับนักวิชาการด้านต่างประเทศและความมั่นคง
ค่ะ